ขอตัวเดียว
กินข้าว กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง
อืม
คันกินกับคนสิเรารู้ใจเดะ
อือหือ มาสร้างว่าแท้ล่ะมันใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้า พบพ้อกับเราอีกแล้วค่ะ กับช่อง บี เอ็ม Channel ค่ะ
มื้อนี้ก็ ชวนพี่ชวนน้องนะครับมากินอันนี้ครับ อิหยังกับปลากระป๋องครับพี่น้อง
ยำปลากระป๋อง
กับแจ่ว กินง่ายๆเด้อมื้อนี้เด้อ
กับน้ำพริก
กินง่ายๆพี่น้องกินง่ายๆมื้อนี้มามา
มีอันนี้นำพี่น้อง ไข่ทอด
กับข้าวเจ้าทอดไข่
ทอดไข่ไม่ใหญ่เด้
โอ้ยมามุนได้ไม่ใหญ่ทอดไข่เจ้านะ
เอาเถาะพ่อใหญ่
โอ้ยตายแล้ว เอาแจ่ว
วางหันก่อน เดี๋ยวเอาไข่ลงก่อน
กับ น้ำพริกบองปลาร้า
เอาไข่ลงนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี
โอ้
่
คือ
กินง่ายๆมื้อนี้กินอาหารแบบง่ายๆบ้านเรากินข้าวเด้อ อืม หิวข้าว น้ำพริกค่ะทุกคน น้ำพริกบอง ปลาร้าบอง
เสียงเพลงเหรอ
อืม เปิดลงไปสู
อืม
หิวข้าวค่ะ
ปิดเพลงแน่
พวกนั้นคือจังเบาเลยเดะ พอลมพัดมามันก็มาอีกเนาะ
งาน งานบุญเพิ่น
อืม เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อืม อืม
เข้านำกันเด้อครับ
อืม
ขอตัวเดียว ไง
เบิดกระป๋องมีอยู่สองตัวนั่นล่ะ
สามดิ อืม
อืม อืม เนาะ
แซ่บอยู่เด้อ
อืม
น้องเอ้ย
กินง่ายๆเนาะ กินง่ายๆแต่อิ่มท้องค่ะทุกคน อืม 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 กระเทียม อืม
อืมเอาลงไป
แมงวีบอกพ่อใหญ่ อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ
แซ่บบ่
อืม กินข้าวกับแจ่วแซ่บ
อืม
อื้อหือ
ไปเรียกกระทะเนาะ
อื้อหือ กินข้าว กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง
อืม
คันกินกับคนที่เรารู้ใจเดะ
อือหือมาสร้างว่าแท้ล่ะมันใหญ่
รับบ่ได้บ่
อืม
<laughs>
แล้วไปอยู่
กินกับเจ้ากินกับแจ่วก็แซ่บพ่อใหญ่ อืม
ข้อยพาเจ้าจ้ำแจ่วซุมื้อ
แจ่วบองนี่เจ้าต้องตำให้ข้อยกินแล้ว ข้อยอยากกินแจ่วบองเจ้าพ่อใหญ่
อืม
อืม อะพี่เห็นบ่
อืม
อืม อืม ตัก เชียงตักอยู่ลุ่ม อืม
ขี้คร้านญ้อคร้านยก
เพิ่นบ่เห็นเนาะ
เจ้าตั้งโต๊ะสูงโพด
อืม
บ่รู้ว่าไปอยู่บ้านเนาะโอ้ยกินข้าวกับแจ่วกับถ่ายเบิ่งเนาะ
ใช่
ยังก็ถ่ายโลดพี่น้องเอ้ย
อืมมันแซ่บเนาะอืม
อืม
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มีแจ่วก็กินแจ่วเนาะ
บ่ต้องสร้างภาพเนาะ เอาด้นๆเลย
อื้อหือมันบ่มีเนาะ
อืม
สิเอาเงินไปซื้อปูม้าซื้อกุ้งอะ จ่งเงินไว้ให้ลูกไปโรงเรียนพี่น้องจ๋าเว้าจับเจีย
อืมแม่ง
ว่าแม่นพวกไฮยีน่าเอาโลดเว้ย <laughs> อืมเล็กน้อย <coughs> แซ่บคัก กินข้าวกับแจ่วสุดยอดแล้ว ของแท้พี่น้อง อืม อื้อหือ
หมาเนาะสิห้ามมันให้บ่ให้เห่ามันก็ไปบ่ได้ดอก
อืม ห่างหามซ้ำแรงแทงเจิบจ้ะ อื้อหือ หกโต โพดเนาะ เรือนอยู่ริมทุ่งพี่น้องเลี้ยงหมาหลาย ตะกี้แฮ่งคักพี่น้องเอ้ย ตำรวจไล่ลงมาแถวนี้ตลอด
อืม
<laughs> ไผแล่นลงมาซอยนี้อะ <laughs> เพราะว่ามีคลองอ้อม บ่มีสะพานเดะ ตันตันจุลู่เจ้า
บ่ตามแล้วโดดข้ามคลองเลย
<laughs> ตอนนี้แม่นอยู่น้ำบ่หลาย เออ ถ้าน้ำหลายแล้ว
รอดข้ามเลย
อืม
ตำรวจบ่กล้าโดดดอก เราย้านเปียก อิ่ม
อืม อิ่มอยู่เดะเนาะ พ่อใหญ่ตักข้าวให้ข้อยหลายหลาย เต็มถ้วย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
อืมเป็นจั่งใดเอ้า
เป็นจั่งใด เอ้าเว้าพร้อมกัน
แซ่บบักคักครับกินข้าวกับแจ่วกับปลากระป๋องก็แซ่บคือเก่าครับ
ทอดไข่นำ
อืมทอดไข่พร้อม
อาหารบ้านเราพี่น้องเอ้ย จักสิกินหยัง มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ค่ะพี่น้อง
อืมทำดีว่ะปลากระป๋องกระป๋องละสามสิบเลยแม่ใหญ่
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่า
คือเก่า
ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง บี เอ็ม Channel เด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับผม
อ้ายยังฮักน้องคือเก่า